ล่าเสือสมิงพันปี ในป่าดิบลึกของอำเภอสบจาง มีพื้นที่แห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่า ผาผีร้อง ไม่มีใครกล้าเดินผ่าน ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงชื่อในยามค่ำคืน มันเป็นดินแดนต้องห้ามที่เล่าขานกันมาว่า มีเสือสมิงอาศัยอยู่ มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันเคยเป็นคน เป็นพรานผู้ทรยศคำสาบานต่อป่า และยอมแลกเลือดมนุษย์กับเวทมนต์ดำ เพื่อแปลเปลี่ยนตนให้กลายเป็นเสืออมตะ ทุกครั้งที่มีเสียงของคนกรีดร้องดังจากแนวผา ทุกคนรู้ว่า เสือสมิงมันลงมืออีกแล้ว
เสียงลมหวิวพัดผ่านแนวไม้ในค่ำคืนเดือนดับ ลมหายใจพรานทั้งสามกลายเป็นไอขาวในคืนอันหนาวเหน็บนั้น ยอดพรานหนุ่มวัย30ต้นๆหยุดฝีเท้าลงข้างๆกองมูลของเสือสดๆใหม่ๆรอยเท้าหนักๆบนโคลนชื้นบ่งบอกให้รู้ว่ามันเป็นของจริงมันเพิ่งผ่านไปไม่เกินครึ่งชั่วโมง มันตัวใหญ่มาก เสียงของเอผู้ช่วยหนุ่มสะท้อนความหวาดหวั่น ยอดก้มลงใช้มือแตะที่รอยเท้าแล้วกระซิบเบาๆว่าไม่ใช่เสือธรรมดา มันเดินสองขา คำพูดนั้นทำให้ต้นกับเอหันมามองหน้ากันทันทีความเงียบแทรกกลางวงสนทนาอย่างไม่เชื่อสายตา ก่อนเข้าป่าพวกเขาได้รับงานจากชาวบ้านบ้านห้วยนาคให้มาตามล่าเสือกินคนที่อาละวาดมาหลายเดือน ล่าสุดมีเด็กสาวได้หายตัวไปตอนที่เข้าไปเก็บเห็ดในป่า ชาวบ้านพบแค่เสื้อที่เปื้อนเลือดแต่ไม่พบศพ คนเฒ่าคนแก่ต่างร่ำลือกันว่ามันกลับมาแล้วเสือสมิงผาผีร้อง ยอดผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีหรือคำสาปเขาเชื่อแค่ลูกปืนกับไหวพริบ แต่คืนนี้บรรยากาศมันแปลกกว่าทุกครั้งที่เขาเคยเข้าป่ามันเงียบผิดธรรมชาติไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงจักจั่นไม่มีแม้แต่เสียงร้องของสัตว์กลางคืน พวกเขาเลือกต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านแข็งแรงพอสำหรับผูกห้างไม้ เอกับต้นช่วยกันผูกไม้ไผ่ขวางเป็นพื้นห้างสูงจากพื้นประมาณ4 เมตรสามารถมองเห็นทางเดินสัตว์ได้รอบบริเวณอย่างชัดเจน หลังจากที่สามคนกินอาหารง่ายๆที่ห่อมาจากบ้านเสร็จเรียบร้อย จึงพากันขึ้นไปนั่งเงียบๆบนห้างไฟค่อยๆริบหรี่ลงปืนวางไว้ใกล้มือทุกคนไม่มีใครพูดมากเพราะคืนนี้ป่ามันเงียบผิดปกติ เงียบจนเหมือนป่าทั้งผืนมันกำลังกลั้นหายใจ จนกระทั่งมีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินผ่านแนวไม้เข้ามาใกล้ๆ ต้นขยับมือไปแตะปืนทันที พร้อมกระซิบถามว่าได้ยินไหม ยอดพยักหน้าแต่เขายกมือห้ามไม่ให้ต้นยิงปืน แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาอีก คราวนี้เป็นเสียงของผู้หญิง แผ่วเบาเหมือนลอยมากับลม
พี่ ช่วยหนูด้วย
เอร้องขึ้นเบาๆว่า เฮ้ย เสียงคน มันอาจจะเป็นเสียงของเด็กคนที่หายไป ยอดกัดฟันแน่นพูดเบาๆว่า ไม่ใช่ อย่าลงไปจากห้างเด็ดขาด เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
พี่ หนูเจ็บ หนูหนาว ช่วยหนูด้วย
ต้นทนไม่ไหว คว้าปืนแล้วปีนลงจากห้าง รีบวิ่งฝ่าความมืดเข้าไป ยอดหันมาห้ามไม่ทันแค่วินาทีเดียว เสียงปืนก็ดัง แล้วทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีเสียงคน มีแค่กลิ่นเลือดที่ลอยมากับลม ยอดกับเอวิ่งฝ่าความมืดไปตามเสียงปืน เจอเพียงไฟฉายของต้นที่ตกอยู่ข้างพุ่มไม้ ไม่มีรอยต่อสู้ ไม่มีแม้แต่รอยเลือด มีแต่ความเงียบกับกลิ่นเน่าแปลกๆที่ลอยมาเข้าจมูก ต้น ต้น ยอดร้องเรียกเสียงลั่น แต่ทุกอย่างยังเงียบ มันไม่มีเสียงใดตอบกลับมาทั้งสิ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางด้านข้าง ยอดเล็งปืนไปในทิศทางนั้นในทันที แต่ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็น หญิงสาวผมยาวเสื้อขาดวิ่น ดวงตาเปียกน้ำตา เดินโซเซออกมา
ช่วยด้วย
เธอพูดเบาๆ
หนูโดนเสือลากมา โชคดีที่หนูหนีออกมาได้ แต่พี่คนนั้นโดนเสือมาลากไปอีกทาง
เอวิ่งเข้าไปคว้าแขนเธอทันที เธอเป็นใคร เด็กบ้านห้วยนาคเหรอ เธอพยักหน้าเบาๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และบอกว่า มันไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นเสือปีศาจ ยอดจ้องหญิงสาวอย่างไม่วางตา ใจเขากำลังสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะร่างของเธอ มันไม่มีเงา เขากระซิบในใจว่า เวรแล้ว นี่มันไม่ใช่คน หญิงสาวทรุดตัวลงนั่ง เอรีบเข้าไปพยุง แต่ยอดรีบตะโกนบอกว่า ถอยออกมาไอเอ ถอยออกมา มันไม่ใช่คน เอชะงัก รีบลุกขึ้น แต่มันช้าเกินไปแล้ว ขาเธอหักกลับด้าน เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบ ผิวหนังแตกออกเป็นขน มือเล็กๆแปลเปลี่ยนเป็นอุ้งตีนกรงเล็บแหลมคม ใบหน้าเธอขยายออก ขากรรไกรยื่นยาวออก กลายเป็นปากเสือที่เต็มไปด้วยเขี้ยว เสียงคำรามสะเทือนไปทั้งหุบเขา เสือสมิงในร่างจริงของมันปรากฏกลางแสงจันทร์ เสือสมิงในร่างจริงของมันมันกระโจนใส่เอทันที ยอดลั่นปืนใส่ทันที4 นัดติด แต่กระสุนปืนเหมือนยิงใส่กำแพงหนามันไม่ระคายผิวหนังของเจ้าลายักษ์ใหญ่ได้เลยแม้แต่นัดเดียว เสือสมิงหันมาแยกเขี้ยวใส่ยอด มันรู้แล้วว่าเขาเห็นธาตุแท้ของมัน ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าซ้ำเออีกทีกัดเข้าที่ลำคอจนเลือดพุ่งกระจายยอดต้องถอยหลังพึมพำบทไหว้ครูตามที่ลุงชดเคยสอน นะโมพุทธายะพญาเสือสายอาคมข้าขอใช้พุทธคุณป้องกันตัว เสือสมิงหยุดชะงักเล็กน้อยก่อนที่จะคำรามลั่นแล้วหนีหายไปในป่าทึบโดยมันได้คาบเอาร่างของเอไปด้วย ยอดตกตะลึงขาก้าวไม่ออกยังยืนอยู่ที่เดิม ตัวสั่นแต่ตายังแข็ง เขาพึมพำเบาๆว่าไอ้ต้นไอ้เอกูจะฆ่ามันเอาคืนให้พวกเอ็งให้ได้ ยอดกลับออกจากป่าด้วยร่างเปื้อนเลือดและดวงตาที่เต็มไปด้วยไฟแค้นเขาไม่ได้เอาศพของเอกลับมาเพราะศพมันหายไปแล้วเหลือแต่กองเลือดกองใหญ่กับรอยเท้าเสือที่ลากเข้าไปในหุบเขา แต่สิ่งที่เขาพามาด้วยคือคำถามในหัวมันคือใคร มันใช่เสือธรรมดาจริงเหรอแล้วทำไมถึงแปลงเป็นคนได้ ยอดเดินเท้าทั้งคืนจนถึงบ้านลุงชดตอนฟ้าสาง เคาะประตูไม้เก่า พร้อมเสียงตะโกนลุงผมเจอมันแล้ว ลุงชดเปิดประตูมาช้าๆสีหน้าเรียบนิ่งแต่เมื่อยอดเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังตั้งแต่เสียงผู้หญิงจนถึงเสือแปลงร่างเสียงคำรามและกระสุนปืนที่ยิงมันไม่เข้า สีหน้าลุงเฒ่าก็เปลี่ยนไปทันที มันยังไม่ตายสินะ ยอดกัดฟันแน่นผมจะกลับไปฆ่ามัน ลุงชดมองหน้าเขาแล้วเดินเข้าไปในบ้าน กลับออกมาพร้อมห่อผ้าดำสนิทผูกด้วยด้ายสีแดงเขาค่อยๆคลี่มันออกมาเป็นมีดพระด้ามยาวแกะสลักยันลงบนใบมีดทั้งสองด้าน ข้างๆกันคือหนังเสือแห้งที่ม้วนเป็นมัด และตลับสีดำที่มีกลิ่นฉุนรุนแรง ยอดถามเสียงแข็งของพวกนี้คืออะไร ลุงชดบอกเบาๆว่าคือของที่เคยใช้ล่ามันแต่ล่าไม่สำเร็จ ลุงชดเล่าเรื่องในอดีต ย้อนไปเมื่อเกือบ100 ปีก่อน มีพรานชื่อพยัคฆ์ผู้เก่งกล้าผู้หนึ่ง เขาหลงป่าระหว่างการล่าเสือ และหายไปเกือบ7 วัน เมื่อกลับมาเขากลายเป็นคนละคน ดวงตาหนักแน่นจนคนไม่กล้าสบสายตา และมีรอยแผลฉีกขาด เป็นรอยยาวอยู่บนแผ่นหลัง และเนื้อหนังที่ไม่ยอมเน่าแม้ผ่านไปหลายสิบปี พรานพยัคฆ์เขาไม่ได้รอดมาในฐานะของมนุษย์ แต่เขามาในฐานะของตัวแทนของเสือ เขาใช้เวทมนต์ดำจากตำราเขมรโบราณ สลับวิญญาณของตัวเองกับเสือเพื่อให้ตนเป็นอมตะ เขาต้องกินเนื้อของคนที่ยังไม่ถึงฆาตเพื่อรักษาร่างให้ไม่สลาย และเขาคือเสือสมิงตัวแรกของผาผีร้อง ยอดฟังจบ ดวงตาลุกวาว แสดงว่าพรานพยัคฆ์อยู่ในร่างของเสือสมิง ลุงชดพยักหน้า และถ้าแกจะฆ่ามัน มีแค่ทางเดียว เขาชี้ไปที่มีดพระลงยันแล้วพูดว่า ต้องแทงตรงกลางหัวใจของมัน ตอนที่มันแปลงร่างไม่ทัน ตอนที่มันยังเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ยอดเงียบไปครู่ก่อนจะถามเสียงเรียบ แล้วจะล่อมันให้ออกมาได้ยังไง ลุงชดเดินไปหยิบผ้ายันสีแดงที่เขียนชื่อยอดด้วยเลือดสด และพูดเสียงเรียบ ต้องใช้เหยื่อที่มันต้องการที่สุดคือตัวแกนั่นแหละ
บ่ายวันนั้น ยอดเดินเข้าป่าอีกครั้ง โดยครั้งนี้เขาเข้าไปเพียงลำพัง เพราะไม่มีใครกล้าติดตามเขาเข้าไป ในมือมีเพียงมีดพลาลงยัน ผ้ายันชุบเลือด และตลับผงสีดำจากลุงชด ทุกย่างก้าวบนทางที่เปียกชื้น เสียงกิ่งไม้ที่หักใต้ฝ่าเท้า เหมือนเป็นคำท้าทายที่ส่งถึงมัน ยอดไม่ได้พูดอะไรเลย นอกจากตั้งสมาธิ ราวกับกำลังเดินเข้าสนามรบ เมื่อถึงลานหินกว้างกลางป่าทึบ เขาวางผ้ายันลง กรีดเลือดตนเอง หยดบนดิน และจุดธูปดำ3 ดอก ลมเริ่มเปลี่ยนทิศ อากาศอึดอัดกดลงราวกับภูเขาทั้งลูกถาโถมใส่เขา จากแนวป่าอีกด้านหนึ่ง เสียงร้องเริ่มดังขึ้น เสียงคำรามต่ำๆคล้ายเสียงในลำคอของใครบางคนที่อยากพูดเป็นมนุษย์ เงาดำร่างสูงค่อยๆเดินออกมา เป็นชายวัยกลางคน ร่างกายกำยำ ดวงตาเรืองแสงสีเหลืองสว่าง ขนขึ้นตามคอและแขนเหมือนสัตว์ เขาพูดเสียงแหบพร่า เลือดของแกมีกลิ่นของข้า
ยอดกำมีดพลาลงยันไว้แน่น แกคือพลานพยัคฆ์ ชายร่างสัตว์หัวเราะในลำคอ ฮ่า ข้าเคยชื่ออย่างนั้น แต่ตอนนี้ ข้าเป็นเพียงสิ่งที่อยู่ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ยอดถามเสียงแข็ง ทำไมต้องเป็นฉัน เสือสมิงพยัคฆ์จ้องเขม็งแล้วพูดด้วยเสียงที่ลึกกว่ามนุษย์ เพราะแก คือเลือดของคนที่เคยหัดหลังค่ำมา ยอดชะงัก สมองประมวลผลไวขึ้น เขาเคยได้ยินว่า ปู่ทวดเคยเป็นพรานใหญ่ และเคยหายสาบสูญไปในป่าผาผีร้อง เมื่อ50 ปีก่อน ไม่ใช่แค่หาย แต่เป็นคนที่ผูกคำสาปลงบนร่างของพรานพยัคฆ์เพื่อหยุดมัน และคำสาปนั้นต้องสืบทอดทุกชั่วอายุคน เลือดของแกจะล้างคำสาปที่ข้าติดอยู่กับร่างเสือ ข้าจะกลับมาเป็นอมตะในร่างมนุษย์อีกครั้ง เสือสมิงกำรามลั่น ร่างของมันเริ่มแปลเปลี่ยน กล้ามเนื้อปูดขึ้นจนเสื้อขาดวิน เส้นขนพุ่งออกจากผิว หน้ากลายเป็นหัวเสือ ปากมีเขี้ยวโผล่ออกมา กรงเล็บยาวจนควนอากาศเป็นเสียงหวีดแหลม ยอดถอยก้าวหนึ่ง ก่อนจะกำมีดพร้าลงยัน แล้วเหวี่ยงผงสีดำขึ้นบนท้องฟ้า ทันใดนั้นเกิดเสียงเหมือนฟ้าร้องธูปดำสามดอกที่ถูกจุดไว้ประทุเป็นไฟ เปลวไฟสีเขียวล้อมร่างของเสือไว้ มันร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดยอดตะโกนสุดเสียงข้าไม่ใช่เหยื่อข้าคือลูกหลานของผู้ผูกคำสาปและข้าจะเป็นคนปลดปล่อยมันด้วยมีดเล่มนี้ เสือสมิงกระโจนใส่ ยอดกลิ้งตัวหลบกวัดแกว่งมีดเข้าใส่หน้าท้องของมัน แผลเปิดออกมีควันดำพุ่งออกจากปากแผล มันคำรามด้วยความเดือดดาลฟาดกรงเล็บใส่ไหล่ของยอดจนเลือดพุ่งแต่เขาไม่หยุด เขาใช้ผ้ายันพันแขน แล้วก็แทกหมัดใส่หน้าเสือสมิง เสียงดังปัง เหมือนพลังบางอย่างกระทบกัน ยอดตะโกนลั่น ด้วยเลือด ข้าจะชดใช้ ด้วยมีดข้าจะชำระด้วยไฟข้าจะทำลายพันธะมืดนี้ เขาพุ่งแทงมีดใส่หน้าอกของเสือสมิง แทงตรงหัวใจของมัน เสือสมิงกรีดร้องลั่นราวกับแผ่นดินสะเทือน เปลวไฟเขียวปะทุออกจากแผล กลืนกินร่างของมัน เสียงคำรามของเสือสมิงค่อยๆแปลเป็นเสียงมนุษย์ที่อ้อนวอน แล้วค่อยๆเงียบหายไป ทิ้งไว้เพียงร่างเสือไหม้เกรียมที่กลายเป็นเถ้าถ่านสีดำกลางลานหิน ยอดยืนหอบหัวไหล่เต็มไปด้วยเลือด นับตั้งแต่คืนนี้ เสือสมิงในผาผีร้องจะไม่มีอีกต่อไป ยอดวางมีดพร้าลงยันลง พร้อมกับนำผ้ายันสีแดงผืนเดิมที่เปื้อนเลือดของเขา มาวางทับบนกองหิน แล้วพูดช้าๆว่า ข้าไม่ใช่ผู้ล่าอีกต่อไป ข้าคือคนที่มาปลดปล่อย ลมเย็นๆวูบหนึ่งพัดผ่าน ใบไม้ปลิวราวกับมีใครกำลังพยักหน้า รับรู้คำพูดของยอด ผาผีร้อง เงียบสนิท ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีรอยเท้าเสือ ไม่มีกลิ่นเลือด เช้ามืดวันถัดมา ยอดเดินออกจากป่า แผลที่ไหล่ยังไม่หายดี แต่หัวใจเขาแน่นหนัก เหมือนมีอะไรหลุดพ้นออกจากร่างไปแล้ว เมื่อยอดกลับถึงบ้านของลุงชด เขาพบเพียงบ้านที่ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้แต่ข้าวของ เหมือนลุงชด ไม่เคยอยู่ที่นี่ ไม่เคยมีตัวตน แต่บนโต๊ะมีกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือสั้นๆว่า เมื่อคำสาปจบ ผู้ที่ผูกคำสาปย่อมหลุดพ้น ขอบใจที่เอามันกลับคืนสู่ดิน จงอย่าลืมว่า พรานที่ฆ่าสัตว์ด้วยความโกรธ สุดท้ายจะเป็นเหยื่อของป่า ยอดเงียบไปนาน ก่อนจะมองขึ้นบนฟ้า ฝูงนกบินผ่านแนวเขา แสงอาทิตย์แรกของวันส่องลงกลางลานหญ้า และในหัวของเขามีเพียงคำคำเดียวสะท้อนก้องว่า บางตำนานมันไม่ได้หายไป แต่มันแค่เงียบรอวันที่จะถูกเรียกกลับมาอีกครั้ง